คะ
ครับ
พาไปดูที่เชียงใหม่ค่ะมณฑลทหารบกที่ 31 นำทหารจิตอาสาพระราชทานนะคะไปช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนลำไยที่เชียงใหม่นี่แหละหลังจากที่ราคาตกต่ำจะได้เอาไปให้กำลังพลได้บริโภคกันนะคะไปดูภาพกันค่ะที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับผม
มณฑลทหารบกที่ 31 นะคะได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานรับซื้อผลผลิตลำไยจำนวน 351 กิโลกรัมจากกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ค่ะเนื่องจากว่าราคาผลผลิตตกต่ำต่ำขนาดไหนเอาอย่างนี้ปี 63 เนี่ยยังอยู่ที่ 20-25 บาทปีนี้ขนาดเกรด AA เลยนะ
ฮะ
โลละ 13 บาทอ่ะ
โอ้โห
ขาดทุนไหมอ่ะเกษตรกรขาดทุนไหมอ่ะ
ก็ต้องไปลุ้นกันนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมณฑลทหารบก 31 เขาก็เลยให้ความช่วยเหลือนะคะรับซื้อผลผลิตไปแจกจ่ายให้กำลังพลให้ครอบครัวแล้วก็นำไปประกอบอาหารข้าวหวานเนอะทำข้าวเหนียวเปียกลำไยเนอะเอาไปใส่แกงเป็ดเนอะใส่ลำไยก็อร่อยเนาะเลี้ยงทหารกองประจำการของค่ายจิรประวัติค่ะจังหวัดนครสวรรค์เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรให้พ้นวิกฤตนะคะให้น้องๆกำลังพลได้รับประทานผลผลิตเกษตรที่มีคุณภาพด้วยทีนี้เนี่ยก็เลยอยากจะบอกว่าใครที่อยากจะอุดหนุนนะคะก็ช่วยกันซื้อช่วยกันนำไปทำอาหารหรืออะไรแบบนี้หน่อยเนาะเพราะว่าเกรด
มันก็ยังทำได้ นะ
AA อย่างที่บอก 13 บาทต่อกิโลก็ว่าน้อยแล้วนะเกรด A 4 บาทต่อกิโล
ถูก
เกรด B 1 บาทต่อกิโลเกรด C ไม่มีใครซื้อ
เดี๋ยวนะที่เราเคยบอกว่าก่อนอันนี้ข้าวเนี่ยถูกกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันนี้ลำไย1 กิโลทำเกรด A ด้วยนะถูกกว่ามาม่าซองหนึ่ง
คิดดูสิว่าพี่น้องเกษตรกรจะขนาดไหนนะคะแต่ถ้าเผื่อในแง่ของการยืดอายุนะคะก็ไปสืบค้นข้อมูลมาก็พบว่ามันมีเทคนิคในการยืดอายุลำไยในการที่จะเก็บได้อยู่เหมือนกัน